เรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงคำกับป้าศรี พวกแกเป็นชาวนาธรรมดาธรรมดาครับ ที่เพิ่งเสร็จงานจากการหว่านต้นกล้า ทำงานแต่เช้าก็เหนื่อย ก็เลยพากันมานั่งพักที่เถียงนากลางทุ่ง และแล้วพวกแกก็ตัดสินใจหยิบเหล้าขาวขึ้นมา ก๊งกันสักหน่อยสักสองสามแก้วเพื่อคลายเหนื่อย เถียงนานี่ก็คือที่พักผ่อนหย่อนใจของแกครับ หลบแดดหลบฝนอยู่ตลอด แต่ว่าคืนนั้นครับฝนโปรยเม็ดลงมาปล่อยๆ ท่ามกลางความมืดของทุ่งนา ก็มีเสียงกบเสียงเขียดร้องกันละงม หนวกหูกันเลยทีเดียว ช่วงนั้นก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวพอดี สายลมที่พัดมา มันก็หนาวจนขนลุกครับ เรียกได้ว่าบรรยากาศดีพอสมควร ป้าศรีก็เล่าว่าเถียงนาหลังนี้เนี่ย ดูเก่าดูทรุดโทรมแล้ว หลังคาก็โทรม พื้นไม้ก็แอ่นไปหมดแล้ว เสามันก็เริ่มผุแต่ว่าลุงคำกับป้าศรีก็รู้สึกคุ้นเคยครับ เพราะว่าใช้พักเวลามาทำนาอยู่บ่อยครั้ง คืนนั้นเองครับ ท่ามกลางฝนตก ลุงคำก็ตั้งใจจะขับรถไถกลับเข้าหมู่บ้าน แต่เครื่องเจ้ากรรมสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ลุงคำก็เลยบ่นกับป้าศรีว่า โอ้ย สงสัยคงต้องนอนที่นี่แล้วแหละเมียเอ้ย อยู่ที่นี่แหละ รถมันงอแงอีกแล้ว เวลาก็ผ่านเลยไปจนค่ำมืดครับลุงคำก็บอกกับเมียว่า เดี๋ยวข้าจะลงไปดูรถอีกทีนะ เผื่อมันจะสตาร์ทติด ส่วนเอ็งก็รออยู่บนเถียงนานี่แหละ และอย่าไปไหนล่ะ ป้าศรีก็พยักหน้าแล้วก็บอกลาครับ ไปดีมาดีนะลุงเอ้ย แต่ในใจกลับรู้สึกขวัญหายอยู่ลึกๆครับ เพราะว่าเถียงนาที่นี่เนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าหลอนทีเดียว คนแถวนี้ก็ล่ำลือกันว่ามีผีที่เคยโดนรถเกี่ยวข้าวทับอยู่ใกล้ๆเถียงนานี้เมื่อหลายสิบปีก่อน และแล้วไม่นานเสียงฝนก็ซาลง เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านเบาๆ ป้าแกก็รู้สึกเริ่มหนาวขึ้นมาแล้วครับ กะว่าจะเข้านอนเลยดีกว่า แต่ขณะที่ป้านั่งเหม่ออยู่ดีๆ หูของแกก็ดันไปได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ แว่วขึ้นมาดังจากพุ่มไม้ เสียงนั้นมันไม่ดังมากครับ แต่มันหลอนจนขนลุกขนชัน ป้าศรีรีบหันซ้ายหันขวาไปมอง แต่ก็เห็นเพียงทุ่งนาข้าวมืดดำสนิท สายลมพัดต้นข้าวไหวเอื่อยๆ แต่เห็นเงาวุบวุบวับวับหลบอยู่ในพุ่มไม้ ป้าแกก็รีบหยิบมีดทำครัวขึ้นมาในมือทันที จากที่เมื่อๆก็ตาสว่างครับ ลุงคาม ลุงคาม ลุงอยู่ไหน ป้าศรีตะโกนลั่น แต่ก็ไร้วี่แววเสียงตอบกลับ จังหวะนั้นความกังวลและความกลัวก็เริ่มเข้ามาช้าๆครับ ป้าศรีเลยตัดสินใจเดินลงจากเถียงนาถือไฟฉายตามหาลุงคำ และแกก็เดินลัดทุ่งนาไปเดินไปตามทางที่ลุงคำหายไป แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเสียงหัวเราะนั้นค่อยๆตามติดอยู่รอบๆตัวแก แล้วจู่ๆร่างหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาจากเงาความมืด เอ้าลุงคำ เขาเดินออกมาพร้อมกับบอกว่า เอ้ยรถมันเสียจริงๆว่ะเอ็งไม่ต้องห่วงหรอกคืนนี้นอนพักกันที่นี่แหละเดี๋ยวข้าจะไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำเสียหน่อยเอ็งนอนรอไปก่อนนะ ป้าศรีก็โล่งใจทันทีครับที่เจอผัวและก็เล่าเรื่องนี้ให้ลุงคำฟังแต่ลุงคำบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอกขอไปอาบน้ำก่อนนะตัวเปื้อน และแล้วลุงคำก็เดินหายไปทางห้องน้ำหลังเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลมากนัก เสียงฝนมันก็เริ่มลงเม็ดอีกครั้งครับตอนนั้น ป้าศรีนอนลงบนฟูกเก่าในเถียงนาแต่เผลอหลับไปได้ไม่นานก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกว่าลุงคำหายไปนานผิดปกติ เธอก็เลยค่อยๆเดินไปที่หน้าห้องน้ำเห็นประตูไม้ผุๆแง้มอยู่ก็เลยถือวิสาสะผลักเข้าไปดู ข้างในกลับว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ไม่มีแม้แต่เงาของลุงคำ หัวใจป้าศรีก็เริ่มเต้นแรงสับสนไปหมดเธอรีบวิ่งกลับไปที่เถียงนาทันทีที่ก้าวขึ้นไปเธอกลับพบว่าสามีของเธอลุงคำนอนอยู่บนฟูกแล้ว ป้าศรีก็เลยยืนนิ่งใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาเลยครับ แล้วลุงคำที่บอกว่าจะไปอาบน้ำน่ะเขาคือใครกันแน่ เธอเอื้อมมือไปเขย่าไหล่ผัวลุงคำมาทางไหนเนี่ยไหนว่าไปเข้าห้องน้ำไง ลุงคำก็หันหน้ามาลืมตาสลึมสลือและก็ยิ้มให้กับเธอแล้วก็บอกว่าก็สวนมากับเอ็งเมื่อกี้ไง แต่แล้วเธอก็ล้มตัวลงนอนแล้วก็กอดลุงคำซะแน่นเลย พอเธอกำลังเคลิ้มหลับอีกครั้งจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะ ดังมาที่ข้างหูของแกเลย ป้าศรีตกใจกรีดร้องลั่น เธอวิ่งพรวดออกมาจากเถียงนาฝ่าฝนฝ่าความมืดลื่นล้มอยู่กลางทุ่งนา ลุงคำตกใจก็เลยรีบวิ่งตามเมียออกมาแล้วก็ถามว่าเอ็งเป็นอะไรเนี่ยวิ่งออกมาทำไม ป้าศรีเลยเล่าเรื่องทุกอย่างที่ได้ยินให้กับลุงคำฟัง บอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะมาจากฝั่งที่ลุงคำนอนจนต้องปลอบกันอยู่พักใหญ่เลยครับจึงจะกลับเข้าไปนอนตามเดิม แต่แล้วเช้ามืดวันใหม่ก็มาถึงท้องฟ้าอึมครึมฝนก็ซาไปแล้วมีเพียงหมอกหนาที่ปกคลุมทุ่งนาอยู่ ป้าศรีก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงระฆังจากหมู่บ้าน พระเริ่มออกบิณฑบาตแล้วครับเดินเรียงกันมาตามคันนา ป้าศรีรีบหันไปเรียกผัวลุงคำลุงคำตื่นเถอะพระมาแล้วไปใส่บาตรกันเถอะ แต่เธอก็เห็นผัวของเธอนอนอยู่บนฟูกไม่ยอมตื่นสักทีปลุกยังไงก็ไม่ตื่นแต่สุดท้ายลุงคำก็ลุกขึ้นมาดูง่วงๆผิดปกติแล้วก็บอกว่าเออเออรู้แล้วนะ ก่อนจะลุกเดินออกมาพร้อมเมียทั้งสองยกขันข้าวตักบาตรให้แก่พระสงฆ์ พระก็รับบาตรไปเงียบๆและก็สวดมนต์อวยพรแต่แล้วสายตาของท่านกลับหยุดนิ่งจ้องไปที่ลุงคำมองลุงคำเหมือนมีบางอย่างผิดปกตินานพอที่จะทำให้ป้าศรีเริ่มใจคอไม่ค่อยดี และพระรูปนั้นก็เอ่ยขึ้นมา โยม ผัวโยมน่ะไม่ใช่คนนะ ทันใดนั้นทั้งสองคนก็ตกใจแล้วก็เงียบกริบ ป้าศรีถึงกับหน้าเสียรีบหันไปมองผัวที่ยืนอยู่ข้างๆหลวงพ่อพูดอะไรเนี่ย ผมก็ยังอยู่ตรงนี้ผมจะไม่ใช่คนได้ยังไงนี่ไงผมมีเลือดมีเนื้อ ลุงคำก็เถียงเสียงดังสีหน้าดูโมโหเลือดขึ้นหน้าเลยครับตอนนั้น ป้าศรีรีบหันไปบอกพระ ไม่ใช่หรอกเจ้าค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อคิดไปเองหรือเปล่าเจ้าคะ พระรูปนั้นก็ยังคงจ้องลุงคำด้วยแววตาที่หนักแน่นแล้วก็พูดออกมาว่าที่ยืนตรงนี้เนี่ยไม่ใช่วิญญาณที่ดีหรอกนะโยม คนเป็นเมียเนี่ยต้องระวังตัวให้มากนะ ลุงคำก็ทำหน้าขึงข่มเสียงพูดจาเสียงดังตอบหลวงพ่ออย่ามาเพ้อเจ้อนะผมยังหายใจอยู่ยังจับต้องได้ จะหาว่าไม่ใช่คนได้ยังไง บรรยากาศมันก็เริ่มตึงเครียดจนป้าศรีใจสั่นไม่รู้จะเชื่อใครดี พระก็พูดจาขึงขังซะขนาดนั้นแต่ผัวของฉันก็ดูเป็นปกติดีทุกอย่าง จนพระท่านนั้นเพียงพยักหน้าเบาๆก่อนจะเดินจากไป หลังจากเช้าวันนั้นป้าศรีก็ยังแอบหวั่นใจกับคำพูดของพระ แต่ก็ไม่อยากคิดมากเพราะผัวก็ยังอยู่ตรงหน้ายังกินข้าวพูดคุยได้เหมือนเดิม แต่ทว่าตั้งแต่นั้นมาลุงคำก็เริ่มมีบางอย่างเปลี่ยนไป คืนแรกหลังจากนั้นป้าศรีลุกขึ้นมากลางดึกได้ยินเสียงเหมือนคนหัวเราะแหบผ้าอยู่ข้างตัว หันไปก็เห็นผัวนอนอยู่ปกติแต่ริมฝีปากของเขากลับขยับราวกับหัวเราะอยู่ในลำคอทั้งที่หลับตาแน่น เสียงนั้นมันเบามากๆแต่ก็ทำให้ป้าศรีนอนไม่หลับทั้งคืน คืนถัดมาแกสังเกตว่าเวลาผัวแกกินข้าวจะกินเยอะผิดปกติกินจนหมดหม้อแต่ก็กลับบอกว่าไม่อิ่มเลยสีหิวอยู่ตลอดเวลาเอ็งไปทำอะไรมาเพิ่มเถอะ แล้วลุงคำก็หันมามองเมียด้วยสายตาแปลกๆจนป้าศรีต้องเบือนหน้าหนีไปเลย วันแล้ววันเล่าความผิดปกติเหล่านี้ก็ยิ่งชัดขึ้นเช่น ได้กลิ่นคาวเหมือนของเน่าในบ้านในห้องน้ำ แต่ก็เพราะรักครับเลยไม่อยากจะเชื่อว่าผัวที่อยู่ตรงหน้าจะไม่ใช่คนอย่างที่พระพูด จนกระทั่งวันหนึ่งฝนกลับมาตกหนักอีกครั้งป้าศรีตื่นเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบเถียงนา เธอคิดว่าเป็นผัวก็เลยตะโกนเรียกแต่เสียงฝีเท้านั้นก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ พอเธอลุกออกไปดูก็ต้องชะงักเลยครับเพราะว่าเห็นลุงคำอีกคนหนึ่งยืนเปียกฝนอยู่ข้างเถียงนา ป้าศรีหน้าซีดตกใจสับสนไปหมด สีกูเองมึงอย่าเชื่อไอ้ตัวที่อยู่ในเถียงนานั่นมันไม่ใช่กู มาเถอะรถซ่อมเสร็จแล้ว ผีที่อยู่กับมึงมันอำกูจนกูขยับตัวไม่ได้จนพระท่านมาเจอกูแล้วก็ช่วยกูออกมาหามึงนี่ไง ป้าศรีในตอนนั้นถึงกับยืนอึ้งหันกลับไปที่เถียงนาก็ได้ยินเสียงลุงคำอีกคนในบ้าน มานี่สิสีมึงจะไปไหนกูนี่แหละของจริงกูนอนกับมึงทุกคืนไง เธอหันไปมองซ้ายมองขวาฝั่งหนึ่งก็ผัวที่เปียกฝน ยืนยันว่ากูคือตัวจริง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือผัวที่นอนด้วยในเถียงนาที่ตะโกนออกมาว่าอย่าไปเชื่อมันกูนี่แหละตัวจริง แต่ป้าศรีสังเกตเห็นครับว่าเธอไม่เห็นตัวของผัวที่นอนด้วยเมื่อคืนเลยในเถียงนาได้ยินแค่เสียง ป้าแกก็เลยพูดว่า ไอ้คนที่อยู่ในเถียงนาออกมาข้างหน้าสิถ้ามึงตัวจริงกูจะดูให้ชัดๆว่ามึงคือผัวกูหรือเปล่า สีมึงเข้ามาในเถียงนาสิ กูออกไปไหนไม่ได้ไอ้คนข้างนอกมันสะกดกูไว้มันมีคาถามันเป็นผีมันไม่ใช่คน เสียงผัวไอ้คนในเถียงนาบอกให้กลับเข้าไปในบ้านครับแต่ลุงคำที่ยืนข้างนอกบอกว่าอย่าเข้าไปนะสีห้ามเข้าไป ป้าศรีสับสนครับแกบอกว่าทำอะไรไม่ถูกก่อนจะคว้าเอาพระเครื่องหลวงพ่อที่ห้อยคอออกมา แล้วก็ชูขึ้นกลางอากาศทันที สีกูบอกแล้วว่ากูคือผัวมึงของจริงอย่าไปเชื่อมันเลยสีกูต่างหากที่เป็นของจริง เสียงสองเสียงนั้นดังขึ้นพร้อมกันครับราวกับจะฉีกหัวใจป้าศรีออกเป็นเสี่ยงๆเลยทีเดียว สุดท้ายป้าศรีทำอะไรไม่ถูกตัดสินใจเดินไปหาพระที่ออกบิณฑบาตใกล้ๆเป็นพระรูปเดียวกับที่เจอเมื่อวันก่อน แล้วก็คุกเข่าร้องไห้แทบขาดใจ ช่วยลูกด้วยเถอะหลวงพ่อ ลูกผิดเองที่ไม่เชื่อหลวงพ่อในวันนั้น พระท่านนั้นก็รีบยกสายสิญจน์กับพระเครื่องมาครอบหัวลุงคำที่ยืนนอกเถียงนาทันที เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นผีตัวจริงหรือไม่ และแล้วท่านก็เอ่ยคำสวด ก็สรุปได้ว่า ไม่มีปัญหาอะไร ลุงคำที่อยู่นอกเถียงนาโผกอดเมียด้วยความคิดถึง จากนั้นท่านก็บอกว่าจะสวดมนต์ไล่ผีที่อยู่ในบ้านให้ และท่านก็พูดกับป้าศรีว่า โยมเอ้ย คนข้างในมันไม่ใช่คนแล้วแหละ พระอาจารย์เอ่ยขึ้น ป้าศรีเล่าให้ผมฟังว่าสีหน้าตอนนั้นท่านดูจริงจังมากเลยทีเดียว ทันใดนั้นลมแรงก็พัดวูบผ่านเถียงนา เสียงไม้เก่ากระทบกันดังเอียดอาดเอียดอาดราวกับมีใครบางคนลากบางสิ่งไปมา เงาดำปรากฏขึ้นที่หน้าต่างเถียงนา มันเป็นร่างสูงผอมแห้ง ตาลึกโบแต่เรืองแสงสีเหลืองซีด ลิ้นของมันสีดำยาวห้อยลงมาจนเกือบจะถึงพื้น แขนขาของมันยาวผิดรูปและขยับเหมือนกระตุกตามแรงลมยังไงก็ไม่รู้
ไอ้พระ หยุดสวด กูบอกให้มึงหยุด
เสียงของมันคำรามก้องไปทั่วราวกับมีหลายเสียงซ้อนกันในคนเดียว แต่ขณะที่พระสวดต่อไปเรื่อยๆก็มีเสียงหนึ่งโหยหวนเหมือนผีถูกไฟเผา และก็ร้องขออาวรณ์ให้หยุดสวด ร้องเสียงดังออกมาจากข้างในเถียงนาจนเผยร่างจริงดิ้นทุรนทุรายออกมาข้างนอก ก่อนจะดับสูญหายไปกับสายฝน ป้าศรีถึงกับอึ้งไปเลยครับ ร้องไห้แล้วก็ทรุดลงไปกองกับพื้น พูดกับพระท่านว่า อะไรเนี่ย ลูกอยู่กับผีมาถึงสองวันเลยหรือ พระท่านก็บอกว่ามันคือหากอมพญาแห่งปอบ มันจะมีลิ้นสีดำและสามารถแปลงกายได้ มันเกิดจากคนเล่นของมีวิชาขั้นสูงและไสยเวทโบราณ แสงอาทิตย์หรืออะไรก็ทำอะไรมันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่ามันตายไปแล้ว แต่มันแค่หนีไปเท่านั้น อนาคตมันอาจจะกลับมาอีก และมันสามารถเข้าสิงใครก็ได้ที่จิตอ่อน หรือโดยเฉพาะผู้ที่ชอบตระเวนตามตำหนักร่างทรง รับขันผีมาบูชา แบบนั้นมันจะยิ่งชอบ สุดท้ายแล้ว ความจริงที่ไม่มีใครกล้ายืนยันแน่ชัด ร่างที่เหลืออยู่ในนั้นก็คือ ผัวตัวจริง หรือว่าผีปอบหาก้อมที่แปลงตัวมาได้แนบเนียนที่สุด เพราะตั้งแต่วันนั้นมาครับ ป้าศรีก็ไม่กล้านอนในเถียงนานั้นอีกเลย แม้กระทั่งเวลาผัวนอนกอดอยู่ข้างๆ เธอก็ยังคงได้ยินเสียงหัวเราะแว่วๆในลำคอ เป็นประจำเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะจากกันไปในค่ำคืนนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เพราะความสุขของคุณผู้ชม ก็คือความสุขของทีมงานหลอนรายวันเช่นกันครับ สำหรับวันนี้ผมเปาจากช่องหลอนรายวัน ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ